วันนี้แล้วก็อยากจะขออวยพรเดลิ
ก็ดีใจมากๆครับผมที่มันเหมือนเป็นแบบว่า
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของเดลินิวแล้วก็ขอบคุณที่
ความแบบเป็นก้าวหนึ่งของความฝันของผมเลยครับ
นึกถึงหนูตลอดด้วยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลย อันนี้พี่แอบถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ผมสีชมพูของหนูนี่คือทำมาอยู่
อ๋อผมใช่ครับผมได้อ่านอยู่ครับผมก็
เป็นสี
สมชื่อพลอยชมพู
ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่แบบว่า
แล้วก็เป็นสีของ Daily News ด้วยวันนี้
เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์แบบ
ใช่ ค่ะ
ดีใจกับผมชม
ดีเลย
เข้ากับธีม
ผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบมันมีค่าสำหรับผมมาก
สุดๆเลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ ให้น้องพลอยชมพูฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะก็อย่างสองเพลงที่ร้องไปในวันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของชมพูทั้งสองเพลงเลยเพลงแรกก็คือเพลงแหละเพลงซึ่งปล่อย
ฟังเพลงแล้วครับก็คือพอมากอันนี้ก็คือเวลาเปิดแบบว่าสตรีมมิ่งขึ้นมาเปิด YouTube ขึ้นมาไงครับก็คือขึ้นหน้าแรกอันแรกเลยครับขึ้นอันแรก
มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็
เลยก็คือฟัง
เพลง Timeline featuring Sophie ที่เพิ่งร้องไปตะกี้นี้ก็
ทุกวัน ฟังทุกเวลาก่อนนอนก็ฟังตื่นนอนก็ฟังครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะปีนี้ก็สัญญาว่าจะกลับมาแบบเต็มที่เลยปล่อยเพลงรัวๆเลยค่ะ
โอ้อันนี้นับไม่ได้อันนี้พูดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้พูดจริงๆฟังหลายรอบมากครับ
ได้เลยค่ะรอติดตามผลงานของน้องพลอยชมพูได้เลยนะคะช่องทางไหนบ้างคะน้อง
อะไรนะ ไม่ได้โดนบังคับถามน้องได้ครับเพราะว่าน้องดูโทรศัพท์อยู่แล้วก็เห็นไหมขึ้นหน้าแรกใช่ไหมครับ
ทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook IG
ๆจริงครับ
TikTok
<laughs> ฟังพอครับพอมากครับเพลงนี้ขอฝาก
ได้หมดทุกอย่างเลย search พลอยชมพูก็
เจอหมดเลยเนาะ
ผลงานของน้องด้วยครับ
เผื่อจะแบบว่าไปเต้น challenge ด้วยกัน
ได้เลยรอกดไลค์รอส่องอยู่
ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนอะไรหลาย
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพลอยชมพูค่ะ
ๆอย่างพัฒนาตัวเองครับทั้งด้านการแสดง acting ต่าง ๆ แล้วก็รวมไปถึงการร้องเพลงด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็พยายาม
โอ้โหวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะมาร่วมมอบ
ทำให้ตัวเอง พัฒนามากขึ้นด้าน skill ต่าง
ความสุขให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแฟนคลับทุกคนขายังไหวกันอยู่ไหม
ๆครับแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนแบบรอติดตามผลงานในอนาคตของผมและก็ของพวกเราทุกคนด้วยครับ ทุกคนจะได้เห็นผลงานที่ดีจากพวกเราแน่นอน
ถ้ายังไหวขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอีกสองศิลปินด้วยกันนะคะ ขึ้นมามอบเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันในงานวันนี้นะคะ
ก็
ยังไงใครที่ถ่ายภาพศิลปินทุกคนหรือว่าภาพบรรยากาศในงาน
Survival สำหรับ Survival นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำเนาะ ก็
ติดแฮชแท็กให้เราสักนิดนึงถ้าจะลงในโซเชียลนะคะแฮชแท็ก 60ปี Daily News ค่ะแฮชแท็ก
ของพวกเราก็ เดี๋ยวน่าจะมีอีกทีน่าจะประมาณ เดือนหน้า
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์นะคะจะได้เข้าไปดูภาพความประทับใจด้วยกันเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันครบรอบ
ช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เวิร์กช็อป skill แบบเรียนร้องเพลง
60 ปี Daily News นะคะ
ก็ Zomvivor ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบพัฒนา
แล้วก็มีกิจกรรมจากบูธต่างๆของเราคิดว่าทุกคนจะ
skill เยอะมากแบบว่า
อิ่มเอมหัวใจ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่เลยนะครับก็ยังไงฝากส่งกำลังใจให้พวกเราได้ตลอด
มีความสุขกลับบ้านกันไปในวันนี้นะคะ และศิลปินวงต่อไปของเรานะคะก็มาเป็นแนวแบบว่า
ใกล้หรือยังก็ต้องบอกว่า แอบใกล้แล้วแต่ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้น
วงดนตรีกันบ้างดีกว่าเนาะเปลี่ยนแนวกันสักหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่เซ็ตเครื่องดนตรีซะโอ้โหแต่พี่ลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างงี้นะคะคุณพี่มีเต้นไหม
<laughs> น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ถ่ายครับแต่
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
ถ่าย
โอเค ได้เลยพร้อมไหมคะทุกท่าน
ให้มันสมจริงครับ
จริง
ยังนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
อะไรนะ
ยังไงสามารถเข้าไป
ตากแดดไหมสำหรับคิวของเก่งน้ำปิงอ่ะยังไม่มีตากแดดแต่พี่ๆอ่ะน่าจะได้ตาก
ดู ทุกช่องทางได้เลยนะคะตอนนี้เรามีไลฟ์สดกันด้วยนะคะผ่านทาง
spoil หรือเปล่าเนี่ย spoil ไว้เนี่ย
ไม่ได้ spoil
www.dailynews.co.th นั่นเองค่ะแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของ
อะไรครับ
Daily News หลังจากนี้ได้เลย
อาจจะโดนแดดไม่ได้หรือเปล่า ตัวละครพวกเราก็บอกไม่ได้ไม่รู้
ตลอดทั้งปีบอกเลยว่ามีอีกหลายกิจกรรม
ตัวดำไง
ให้ทุกคนได้มาร่วม
<laughs> เป็นซอมบี้ติด glam
ใช่ครับ
สนุกได้ร่วมติดตามกันนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่
คือกลัวผิวเสีย ก็เลยอยู่แต่ในร่มอะไรอย่างงี้ต้องรอดูนะครับ
มากๆสำหรับ 60 ปี Daily News นะคะ และบอกเลยว่าหลังจากหนุ่มๆมอไนนะคะ เดี๋ยวเราจะมี
โอ้ได้เจอครับ
อีกหนึ่งศิลปินที่ทุกคนรออยู่ไหน
ได้เจอครับเจอ
ตรงนี้มารอใครกันจ๊ะ ตรงนั้นแหละมาร้องเพลงกันเลย
สงกรานต์มีใครเป็นคิวแรกๆบ้างครับ
โอ้
สงกรานต์นี้
ตรงนี้เป็นชาวลูโซ่หมดเลยเหรอ
เราคิวแรกเลย
เราสองคน
เราสองคนคิวแรกเลยครับก็ถ้าแบบแฟนๆคนไหนยังไม่มีที่ไปไม่ได้กลับบ้านหรือว่ายังไม่มีที่เที่ยวก็
เดี๋ยวรอเจอได้เลยแต่ว่าตอนนี้หนุ่มๆก็มารอ standby ตรงนี้แล้วด้วยนะคะสวัสดีหนุ่มๆทุกคนด้วย สวัสดีจ้า
อยากแบบชวนมาสนุกกับพวกเราครับพวกเราจะพร้อมร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังแล้วก็มาสนุกด้วยกันในวันสงกรานต์นี้ครับ
ครับผม ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่12ครับผม12อีก2วันครับผม มาเจอกันได้ครับ
สวัสดีชั้นสองด้วยนะคะ
แล้วส่วนสองคนนี้ครับ
มองลงมาเห็นชัดไหมจ๊ะ
ของพวกเราก็เป็นวันที่ 16 ครับ
ชัดเจนเลยนะโอ้ยตรงนั้นวิวดีเชียวล่ะ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆครับ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ใช่ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าปีนี้อยากมาแบบ
ลงในโซเชียลทุกช่องทางอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะ
สนุก แล้วก็อยากมาแบบอยู่กับพวกเราใน moment นี้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามได้
60 ปี Daily News
ไม่ได้ มีแค่พวกเราแต่ว่ามีน้องๆพี่ๆดูมันดีอีกหลายคนเลยนะครับที่
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์ด้วยนะคะ อยากเข้าไปดู
ใช่ครับ
ไปร่วมงานสงกรานต์ต่างๆนะครับก็เชื่อว่าถ้าใครที่
ภาพความประทับใจเผื่อใครจะแอบถ่ายพิธีกรติดไปบ้าง
ยังไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพก็มาร่วมจอยกับพวกเราได้เลยครับ
ยังไงแท็กพิธีกรมาได้นะคะในวันนี้ทิชา _G20 นะคะเผื่อแบบมีภาพหลุดๆขำๆก็เอามาแชร์กันได้
ขอบคุณครับ